การทำความสะอาดบ่อหนู โดยไม่จับหนูออกจากบ่อนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปชมครับว่าทำยังไง ไปเลยครับ อันดับแรกเราต้องมีกล่องนะครับ กล่องมหัศจรรย์ก่อนนะครับ กล่องนี้ก็ ทำขึ้นมา เพื่อให้หนูหลบได้นะครับ เนี่ยมันจะมีถ้ำ นะครับ มีที่ให้หนูหลบ นะครับ สองฝั่งครับ แล้วก็เขียนว่าตรงนี้ครับบอกว่าทางเข้า ถ้าหนูอ่านออก <laughs> เขียนว่าทางเข้า แล้วกล่องนี้มีประโยชน์อย่างไรทำอย่างไร ไปดูครับ เมื่อเปิดฝาบ่อมานะครับโอ้หนูมีหนู3ตัวนะฮะ ก็รกนิดหน่อย อันดับแรกเราก็เคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่ ฝั่งหนึ่งนะครับ เคลียร์ ท่านไหนที่มีไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ จะดีมากเลย ก็ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมา เกลี่ยเงี้ยครับ ไม้กวาดทางมะพร้าวจะสะอาดกว่า ต่อไปเราก็เอากล่องมหัศจรรย์เราเนี่ยนะครับ เจาะรูไม่เท่ากันนะครับ เจาะรูให้มันชิดด้านในครับ แล้วก็เอารูที่ชิดด้านในเนี่ยเข้าไปนะครับ เข้าไปในบ่อ นะครับ มาตั้งอย่างนี้ครับ ทีนี้เราก็ ไล่หนูเข้าไป นะครับ ไล่หนูเข้าไป เชิญท่านหนู เชิญท่านหนูครับ ครับ เชิญ หนู3ตัวสบายนะครับ ทีนี้ พอหนูเข้าไปแล้วเราก็ ทำความสะอาดบ่อได้ เอามือล้วงไป นะครับปลอดภัยนะครับ เราอยากทำอะไรเราก็ทำตักเศษขยะออก อะไรออกให้เตรียมนะครับมันไม่ออกมาหรอกครับ คือเขาได้เข้าหลบแล้วไม่มีออกมา สบายสะดวก นะครับ เก็บกวาดเรียบร้อย เอามือลงไปได้ครับ เก็บกวาด อันนี้เราก็ทำความสะอาด ที่ตักขยะมาตัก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  เขี่ยบ่อให้เรียบร้อย เขี่ยบ่อเรียบร้อยเสร็จสับแล้วก็ อันนี้ลงนะครับ หรือว่าเราจะพ่น EM ทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยทีนี้พอเราทำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเปิดหนูออกมา อันนี้วางไว้เหมือนเดิม พอเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ จับเนี่ยครับ แล้วก็ยกออกมาครับ เห็นไหมครับ บ่อสะอาด หนูก็ ไม่ตื่นกลัวไม่ตกใจครับอยู่เหมือนเดิม เราไม่ต้องไปจับหนูออกให้ยุ่งยากนะครับ ปิดฝาเสร็จเรียบร้อย1บ่อ นะครับ ง่ายนะครับ กล่องมหัศจรรย์ ก็มาดูขนาดกล่อง ว่ากล่อง ประมาณไหนที่ผมทำไว้ สูงก็ประมาณ24เซนนะครับ กว้างก็32เซน กว้าง32สูง24แล้วก็ด้านข้างเจาะรู ด้านข้างเจาะรูตรงนี้ เจาะรูให้ชิดด้านในนะครับเวลาเราไปวางรูเนี่ยชิดข้างบ่อนะครับ ชิดให้ข้างบ่อเวลาเขาวิ่งมาปุ๊บเข้ารูนี้พอดี ด้านล่าง ไม่มีฝาล่างนะครับ ด้านล่างก็คือให้โป่ง ครับเวลานั้นเราก็ อย่างเงี้ยครับ อันนี้สมมติว่าเป็นหนูครอบไว้ พอหนูวิ่งเข้าไปปุ๊บเวลาเราทำความสะอาดบ่อเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็เปิดออกมาได้ หนูก็จะ ไม่ต้องไล่หนูออก ตามนี้ครับ เอาวัสดุอะไรทำก็ได้นะครับ ผมใช้ไม้อัดทำท่านใดสะดวก เอาไม้อะไรทำก็ได้ครับให้มันประกอบได้แบบนี้ ใส่มือจับลงไปสักหน่อยนึงครับ แต่ว่าท่านจะทำเตี้ยเกินไปนะ เวลาเรายกไปเนี่ยหนูอาจจะโดดกัดมือเราได้นะหนูมันตกใจ โดดกัดมือได้ทำขึ้นมาสูงๆหน่อยนึง กล่องนี้ก็ จุหนูได้ประมาณ4ตัว5ตัวสบายครับถ้าตัวใหญ่ๆก็ได้ประมาณ3ตัว3ตัว4ตัวเขากองกันอยู่ในเนี้ย อัดกันอยู่ในเนี้ย ผมลองใช้ละเจ๋งจริงครับ ไม่เชื่อ ท่านก็ ไปลองทำดูครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ พบกับเทคนิคใหม่ๆนะครับ ใน EP ที่ 3 ต่อไปนะครับ พบกันใหม่ ใน EP หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย